สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาบอกเทคนิคการปลูกเตยนะคะ ทำไมบางคนบอกว่ามันปลูกยากจังเลย มันปลูกแล้วไม่ติดทำตามวิธีที่เขาบอกมาไม่รู้กี่วิธีสุดท้ายก็ไม่ติดเลย อยากจะบอกว่าแปลงนี้นะทดลองปลูกนะคะ ใช้เวลาปีครึ่งนะ กว่าจะติดกว่าจะรู้สูตรกว่าจะรู้เทคนิคจริงๆว่าโอ้ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ หลังจากที่เราไปเอาเตยมาแล้วไปเอาต้นพันธุ์เตยมาแล้วนะคะ ให้นะคะพยายามหาเตยนะคะ ต้นที่มันเป็นแขนงก็ได้ หรือเป็นต้นแบบไหนก็ได้นะที่เป็นแขนงก็ได้นะคะ ที่มันติดเนี่ยมันมีรากแล้วนะคะ เอาพยายามดึงไอ้ที่มันติดดินนะนะคะ ดึงออกมามันจะมีรากฝอยแบบนี้เห็นไหมคะนะคะ แบบเนี้ยปลูกได้เลยนะ แบบนี้ปลูกได้เลย อย่างนี้ก็ปลูกได้เลย แต่ถ้าเกิดว่ามันเราปลูกในหน้าร้อนเนี่ย โดยเฉพาะแบบเตยถ้าถ้าปลูกในหน้าร้อนนะ แล้ว มันไม่มีรากนะคะ มันมีรากแค่กุดๆอย่างเงี้ย เป็นรากกุดๆถึงจะมีหลายรากก็ช่างนะ แต่มันยังเป็นรากที่ดูดอาหารยังไม่ได้นะคะ เราจะต้องเร่งรากให้มันออกรากฝอยก่อน ออกรากสีขาวๆก่อน โดยการนำไปแช่น้ำนะ นำไปแช่น้ำ แช่น้ำก็แช่น้ำให้แค่ครึ่งเดียว ครึ่งประมาณนี้แค่ถึงช่วงรากนะคะ ไม่ต้องเอาสูงสูงขนาดนี้นะนะคะ ไม่ต้องให้สูงขนาดนี้ แค่ช่วงรากนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยถอนดึงใบล่างออกให้หมดเลยนะคะ ดึงใบล่างที่มันช่วงเนี้ยออกให้ออกออกไปเลยนะคะ ก็ไม่แต่ก็ไม่ต้องไปดึงเยอะนะ เอาประมาณแค่นี้พอนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปแช่นะคะ แต่ก่อนที่จะแช่เนี่ยให้ตัดใบก่อน ตัดปลายใบก่อน นี่ให้ให้ตัด ตัดปลายใบ ทุกใบเลยนะนะคะทุกชนิดเนี่ยเวลามันมันโดนดึงออกมาแล้วเนี่ยนะคะ มันจะคายน้ำวิธีป้องกันไม่ให้เตยคายน้ำก็คือการตัดปลายใบมันซะนะคะ คลิปมันออกนิดเดียวไม่ต้องไปคลิปเยอะนะคะ หรือครึ่งเดียวครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ ตัดออก ถ้าเกิดว่าเตยเนี่ย ถ้าใบปลายใบเหี่ยวเมื่อไหร่ก็ทำใจได้เลยนะคะ ไม่ติดให้ตายยังไงก็ไม่มีทางติดนะ เราก็นำถังมาใบหนึ่งอ่าจะเป็นถังอะไรก็ได้นะ หรือเป็นภาชนะอะไรก็ได้ แล้วก็เอาน้ำใส่ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะคะ มันจะได้ช่วงนี้พอดีนะ มันจะได้ช่วงรากเตยประมาณนี้พอดีนะคะ แล้วก็นำไปเก็บในที่ร่มอย่าให้โดนแสงเลยนะนะคะ ประมาณสองสัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะคะ แล้วก็คอยเปลี่ยนน้ำอยู่เรื่อยๆด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเน่านะคะไอ้ตรง ที่มันแช่น้ำเนี่ยน้ำมันจะเน่านะ อันนี้คือเทคนิคที่หนึ่งหลังจากที่มันออกรากเสร็จแล้วมาดูสักสองสัปดาห์บางบางบางครั้งนะคะ ในบางครั้งมันก็จะใช้เวลานานหน่อยบางครั้งก็อาจจะเป็นเดือนก็ได้นะคะ ก็มาดูถ้ามันออกรากฝอยเยอะๆแล้วเนี่ยเราค่อยเอาไปปลูกนี่คือเทคนิคที่หนึ่งนะนี่เทคนิคที่หนึ่ง ต่อไป เทคนิคที่สอง หาภาชนะอะไรก็ได้นะหาภาชนะอะไรก็ได้ที่ที่เราอยากจะจะเอามาปลูกแหละที่มันก้นไม่รั่วนะคะ ที่บ้านปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะก็จะใช้กล่องโฟมอย่างนี้ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะขอแค่ว่ามันมันไม่ได้รั่วซึมอะไรมากนะแค่มันไม่รั่วนะ เราก็เอาดินนะใส่ลงไป ใส่ลงไปในนี้นะคะเอาใส่ลงไปแค่นิดเดียวนะไม่ต้องไปไม่ต้องเยอะนะคะเอาประมาณช่วงนี้นะนี่นี่ประมาณช่วงนี้ อ่าสักประมาณอ่าพ้นรากเตยนิดเดียว ค่ะ เกลี่ยไว้เหลือประมาณนี้แล้วก็เอาเตยลงปลูกได้เลย กลบแค่นี้นะไม่ต้องไปกลบเยอะนะนะคะไม่ต้องไปให้แบบมาอย่างนี้ก็ได้หรือหรือใครจะลงไปก็ได้นะคะนี่อ่าเท่านี้ไม่ต้องไปให้มันลึกนะนะคะแล้วก็ปลูกสักประมาณเท่านี้ใบล่างจะเอาออกก็ได้ไม่เอาออกก็ได้แต่ถ้ามันเกะกะเราก็ออกแค่นี้แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันไม่ได้เกะกะอ่ะถ้าอย่างเงี้ยมันไม่ได้เกะกะก็ไม่ต้องออกทีนี้ถ้ากรณีว่ามันเป็นหน้าร้อนแนะนำให้ตัดปลายใบเหมือนกันนะไม่ว่าจะไม่ว่าจะปลูกด้วยแบบวิธีไหนนะถ้าอากาศร้อนนะคะให้ตัดปลายใบด้วยนะคะแต่ตอนนี้ตอนนี้วันนี้นะคะเป็นหน้าฝนเนาะอากาศไม่ร้อนแค่นี้นะคะแล้วเราก็ยกเข้าไปในร่มนะคะหาร่มหรือไม่ก็ถ้าเกิดว่ามันไม่มีร่มเราก็หาอะไรพรางแสงให้มันหน่อยหรือไม่ก็ไว้ใต้ต้นไม้นะคะเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำเติมน้ำก็ประมาณเท่านี้ให้มันท่วมท่วมรากมันนิดเดียวนี่เอาเราเอาน้ำใส่ถ้าดินมันน้อยไปเราก็เติมดินไปอีกนิดนึงก็ได้นะคะแล้วก็แช่น้ำปลูกแช่น้ำไว้อย่างนี้เลยนะคะปลูกแช่น้ำไว้อย่างนี้เลยมันจะทำให้เตยติดได้ง่ายเพราะเตยมันต้องการน้ำค่อนข้างมากนะคะอ่าเดี๋ยวเติมน้ำเพิ่มอีกอ่ะเทคนิคสุดท้ายนะคะเทคนิคนี้ไม่มีใครบอกคุณแน่นอนนะคะไม่เคยมีใครบอกแน่ๆนะคะการปลูกเตยบางครั้งไม่จำเป็นต้องมาทำแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่อยากจะแบบง่ายๆเลยปลูกลงดินง่ายๆนะคะให้คุณปลูกช่วงหน้าฝนนะคะหน้าฝนที่ว่าไม่ได้หมายความว่าคุณจะปลูกเดือนมิถุนากรกฎาได้นะคะช่วงที่คุณสามารถปลูกเตยได้โดยไม่แบบติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือหนึ่งปลูกช่วงปลายเดือนสิงหานะปลายเดือนสิงหาต้นเดือนกันยานะถึงถึงกลางเดือนกันยานะหรือช่วงที่ฝนตกชุกๆนะอ่าช่วงไหนก็ได้ที่ฝนตกแบบตกต่อเนื่องกันเป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์อะไรเงี้ยนะแล้วก็ความชื้นในอากาศมันสูงๆน่ะปลูกลงไปได้เลยนะคะจะทิ้งหรือบางทีคุณทิ้งมาลงไปเฉยๆเนี่ยตรงดินเนี่ยมันยังติดเลยนะในช่วงนี้นะคะนี่คือเทคนิคในการปลูกเตยค่ะมันก็จะประสบผลสำเร็จเหมือนป่าเตยป่านี้นะคะเพราะว่าป่าเตยป่านี้ลองผิดลองถูกมาปีครึ่งนะกว่าจะรู้เคล็ดลับว่าโอ้ที่สุดแล้วความจริงมันคือการปลูกแบบนี้นะคะ